สวัสดีครับคุณพ่อสมพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสมพงษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อสมพงษ์ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ57แตกเนาะครับคุณพ่อเนาะ
ครับ
ซาเบิดบานครับแสนแตกครับ57ครับ FC เนาะ
เออ
เห็นตัวเลขในเหรียญพญาครุฑ
ครับผม
ครับผมท่านผู้ชม งวดนี้สิให้โชคใหญ่ต่อเนื่องว่าซั่นครับ
อาจจะได้
อาจจะได้
แน่นอน
แน่นอนบ่ครับนี่
ครับ
แนวไหนครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
คืนเด็กออก ฝันว่าไปใส่ มีน้องชายไปนำ
ครับ
น้องชายคนนั้นเสียแล้วเนาะ
ครับอุ้ย
ไอ้ ผู้หญิงคนหนึ่งขายของ
ครับ
ซื้อไปกิน
ครับ
ผมว่า จะเอาทั้งสองถุงผมว่า
ซื้อกับข้าว
คล้ายๆเป็นขนมหวานครับ
โอ้ขนมหวานครับ
ผมว่าเอาเบิร์ดเนี่ยเอาสองถุงครับ
ครับ
เขาบอกว่า อันหนึ่ง50ได้ขึ้นไป
ครับ
ถุงนี้25เขาอ่ะ
ถุงหนึ่ง50ถุงหนึ่ง25
เออผมว่า เอาแต่25ผมว่า
ครับ
ผมก็ ตกเงินให้เขา เงินนั้นมันก็ตกลง ผมเก็บเอา
ครับ
เหรียญหากับเหรียญเจ้าเขาให้เขา
เหรียญห้า
เหรียญหากับแบงค์เจ้า
ครับผม
ไปหาเขาไปแล้ว ผมก็กินถุงหนึ่ง
ครับ
เขามาพลิกจับมาให้ ผมก็ให้น้องผม
ครับ
กิน
ครับ
แต่ผมก็กินอีกผมก็ให้น้องผม น้องผมก็ขี่รถกลับบ้านขี่จักรยานปั่นจักรยานกลับบ้าน
ครับผม
ผมเลย คิดว่าอย่างนั้นตื่นขึ้นมา น้องผมมันเกิดพ.ศ. 14และ คันผมตีอายุเขาสิ52
ครับ
52ตรงกับ25พอดี
5225
ครับ แล้วก็ขี่ไปขี่แบบ ทางแดงอ่ะขี่จักรยานไป
ครับ
แล้ว นอนดี มือใหม่มาอีก ฝันมาดัน ฝันมาเห็นผู้หญิง ประมาณ 17-18 ปี
ครับ
เขามาว่า ผมเลยถามเขา เรียกสิออกหยังเขา
ครับ
ก็ ปัดดินเขาเขียนให้47
47เลย
ครับ
ครับผม
แล้ว ผมไปถามเขาอีกแม่นบ่47 47แม่นอยู่ครับแม่นอยู่47เลยเขาว่าเขาบอกผม47
ผู้หญิงเขียนใส่ในดินให้นี่
ครับแต่ผมไปถามเขาเขาว่า47
ครับ
เพราะว่า47แล้วก็ตรงกับน้องผมเกิดพ.ศ. 14
พศ14ครับ
เพราะว่าเด็ก4มาแห้ง
4มาแห้งเลยเด่นวิ่งเลย
ครับ
ครับ วิ่ง 4ครับ
แล้วก็
FC
สี่มาแฮก เดี๋ยวเลขที่ผมเฮ็ดได้ แต่ว่ามันเป็นหลักเก่า
ครับสูตรคำนวณนี่ได้หลักเก้า
ครับหลักเก่าหลักหน่วย แล้วก็มาใส่กับ7อีก
ครับ
เลขที่ได้คือ7 9 4 7เลขฝัน 1 4 2 5
ครับ
เลขฝัน2 5 1 4 4 7
ครับราคาซื้อถุงแกง50บาทเนาะครับเนาะ
เขาว่า50 บาท เขาว่าอันเอาวัตถุถุงนี่50 บาทได้ครับเขาว่า
ครับ
ผมว่า ตัวนี้25เขาว่าเออตัว25นะผมว่า
ครับ
ผมเลยได้ตัว25มา
ครับโอ้25
ครับ25แล้วก็เลยกินแล้วไปให้น้อง ให้น้องกินได้อีกก็ไปให้น้อง
ครับ
น้องมาเบิ่งแล้ว เขาเกิดพ.ศ. 14คันเขาอายุยังเขาสิ52 52พอดี
ครับ
ตรงกับ25
ครับ อัน งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานี่เป็นเลขความฝันเด้อครับของ คุณพ่อสมพงษ์เนาะเข้าเลขความฝัน
ครับ
ครับแต่ก็มันสลับกันเนาะ
สลับกันมัน517ถ้าตัดก็51 57 17 3 ตัวบ่เลยครับ
ครับ ครับผม อืม นี่ล่ะงวดนี้แนวทางเด็ดๆครับ กับคุณพ่อสมพงษ์ของเราเนาะ ผีน้องชายครับท่านผู้ชม
ผีน้องชาย
อืมอือ
แต่ คืนต่อมาที่ผมฝัน47ผมมาฝันอีก
ครับ
ฝันเด็กเห็นผู้หญิงนางมา
ผู้หญิงมาอีก
มาอีกผู้หญิงเป็นสี่ครับ
ครับ
ผมเลย ช่วงนั้นคือขายอยู่บ้านหลังเปิดไฟหุ่งก็มีผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกัน
ครับ
นอนกอดกันผมย่างไปเขานอนกอดกัน
ครับ
ผมพาผมนอน ผมไม่ตี ต้อง97
ครับผม
ตรงเลย
ครับ
ผมเน้นให้คือ47
47เนาะครับเนาะงวดนี้
47 97
47กับ97
ครับ
ครับผม4797ครับ FC เนาะก็
ร่อง14
ตัวรอง14ครับ
ครับ ร่อง14กับ25
ครับผม25ตัวรองครับ25กับ50เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับนี่ล่ะงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566ครับมีหยังอีกครับคุณพ่อสมพงษ์
เลขนี้ผมว่า7ต้องยังอยู่
7ต้องยั่ง บ่ฮู้ว่าล่างหรือบน
ครับผม
เพราะว่างวดมัน7 2ตัวเนาะครับเนาะ
ครับ ต้องยัง
757
ครับ
อาจจะยังอยู่จักตัวหนึ่งก็คือว่านะครับ
ครับผม ครับ
เลข5กับ2ตัวได้หามาบนหามาล่าง เนาะครับ
คันเลขล่างนะ ผมมัก2552
2552ครับ
คันหาล่างอยู่ ก็ต้อง52
ครับ
ข้างล่าง74 74 79
ครับ เนาะเอาลองเบิ่งครับ
ครับผม
เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับเนาะ
ครับผมบ่ฮู้
เป็นความฝันเป็นแนวทาง
เป็นความเป็นแนวทางครับ
ก็ถ้ามักนำกันเนาะครับเนาะ
มักนำกันแต่ผม
พอสิได้ใส่ให้หนัก
ก็สิใส่คือกัน47
ครับผม
ซื้อลอตเตอรี่หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ
ครับ นี่ล่ะครับท่านผู้ชมอีสานบ้านเฮา
แต่ว่าผมไปหาลอตเตอรี่บ่เห็นเลยบ่มีเบิดแล้วว่าซั่น
อืมครับผม
อ้าว
เบิดแล้ว
เบิดแล้วครับ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเนาะแนวคนมักเลขคือกันครับท่านผู้ชม
ครับผมมักเลข
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งต้อนรับปีใหม่ครับพ่อสมหมายของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับโอ้ยพ่อสมพงษ์บ่ขอโทษ
พ่อสมพงษ์ ค่ะ
เปลี่ยนใหม่ให้เลยสมหมายหน่อยฟังเพลงสมหมายหลายนะครับเนาะเอาคุณพ่อสมพงษ์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณพ่อสมพงษ์
ขอบคุณค่ะคุณพ่อสมพงษ์ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อสมพงษ์ค่ะท่านผู้ชม50แล้วก็25แล้วก็14ค่ะท่านผู้ชม เน้นเน้น47กับ79ค่ะท่านผู้ชม ถ้าเลขคำนวณให้วิ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม7947คำนวณได้ ความฝันให้เน้นเน้น47งวดก้อนกับเขาจังๆเนาะค่ะ57วันนี้คุณพ่อสมพงษ์ก็มั่นใจค่ะท่านผู้ชม ตัวร่องนั้น2514ตัวเน้นเน้นนั่น4779ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อสมพงษ์เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิล่าท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมั่นหมานเฮงเฮงๆรวยๆค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เราชมเบิงของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ